คุณโซ่คุณโซ่
สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องเก้า ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้รถติดเยอะมากเลยครับผม โอ้โห เสียใหญ่ <laughs> เสียใหญ่จัดเองครับ โอ้ อันนี้ก้อนเดินหาก้อน โอ้เสียแมนครับเสียแมนมาแล้ว เสียงเกียร์หอนเลยว่ะ
โว้เอาโว้เอา
โมเมนเสียงโบ้หรอก รถติดหนักเลยครับโอ้ย
อย่างกูไม่อยู่ฉากไอ้วะ แกงหลอกก็หมุนเลยนั่น หลอกหมุนเลย ต้องมาจัดเลย
โอ้โห
ต้องอะไรพาวเวอร์ต้องทำได้
เอาเออ
ธรรมดา
ว่าแล้วเลย
ไอ้ชุบข้างหน้าไอ้ชุบข้างไหน
พี่ต้อย
โอ้ยสู้หนาเนี่ยเขากำลังหนีไหม
เดี๋ยวออกทีละขั้นออกทีละขั้น
โอ้ยเขากำลังหนีไหม
ว่าชุบหน้า เอาบอกเลยเขาอยู่สูงขึ้นไม่ยัง จะไปหารถอันไหน
บ่หาหรอก โอ้
เอา
โอ้ย
หารถอันเบา
โอ้
ผมแล้วจิ้มผมยก
ว้า
บอกบอกไม่เผาเปล่าเนี่ยไม่ใช่จนเลย
รถพ่วง รถพ่วง
จิ้มโดนแล้วนั่นเนี่ย
จะจิ้มเลย ว่าจะจิ้มกันดีอ่ะ
เล่นหลีเล่นหลี เออเล่นหลีไว้เหรอ
โอ้โห
ตัวเราไม่ถึงมองหินดิมองหันเอาหินไปใส่ดิมันเหลือเข้ามาเหมือนมันจมน่ะ
ว่าหยันหยันหยันมอไซค์กับเขาไม่เงี้ย
โอ้พูดนะพูดนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นไป
โอ้โหขึ้นได้แล้วครับผมโอ้โห
โอ้ยเปียวหินมาที่เปียวหินมาที่
ถ้าฝนฝ่าอย่างเดียวถ้าอากาศถ้าแดดออกอย่างเดียว
อันตรายเลยอ่ะ เดี๋ยวของเรื่องคุณรถเรื่องนะ
เสียงยังดังวะ ตั้งหากเลย เสียงยังดังแห้งเลย
โอ้ยหมูกูใหม่แล้ว
ของหนึ่งอย่างหมูอยู่โอ้ย โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ